ผีแม่ม่ายที่บ้านกุดแห่ เรื่องนี้จากความเชื่อและเรื่องเล่าพื้นบ้าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ย้อนกลับไปเมื่อราว สามสิบ ปีก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ชื่อว่าบ้านกุดแห่ เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ อยู่ติดป่าดงใหญ่และลำน้ำเล็กๆ ที่ชาวบ้านเรียกว่า ห้วยตาแหลว ในช่วงเวลานั้น หมู่บ้านเผชิญกับเหตุการณ์ประหลาด ชาวบ้านชายหนุ่มอายุระหว่าง สิบแปดถึงสี่สิบ ปี เสียชีวิตติดติดๆกันถึง เจ็ด คน ภายในระยะเวลาไม่ถึง สอง เดือน บางคนก็ตายในที่นอน บางคนล้มกลางทุ่งนา บางคนตกต้นไม้ตายแบบไม่มีสาเหตุ ตอนแรกชาวบ้านคิดว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุ หรือโรคประหลาด แต่เมื่อคนเฒ่าคนแก่เริ่มเห็นเงาดำในป่า และได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของผู้หญิงในยามค่ำคืน ทุกอย่างก็เริ่มน่าสะพรึง ยายคำผู้เฒ่าของหมู่บ้าน เล่าให้หลานฟังว่า นี่มันเคราะห์ของหมู่บ้านเฮา ผีแม่ม่ายมันมาเอาคนแล้วเด้อ ตามความเชื่อของคนอีสาน ผีแม่ม่ายคือวิญญาณของหญิงสาวที่ตายทั้งกลม หรือตายแบบผิดธรรมชาติ และไม่ได้ไปผุดไปเกิด ต้องหาสามีในโลกคนเป็น จึงจะไปสู่สุคติได้ ยายคำเชื่อว่า ผีแม่ม่ายมาสิงอยู่ในต้นงิ้วใหญ่ กลางป่าทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ที่ไม่มีใครกล้าย่างกายเข้าไป ชาวบ้านกลัวมาก จึงรวมตัวกันไปหาหมอธรรมเฒ่าที่ชื่อ พ่อใหญ่แถน ซึ่งเคยเป็นหมอผีขมังเวทในยุคก่อน พ่อใหญ่แถนทำพิธีกลางคืน จุดเทียน เรียกขวัญ และพูดคุยกับวิญญาณ ค่ำคืนนั้น มีสายลมแรงตลอดพิธี จู่ๆ ไฟเทียนก็ดับ พ่อใหญ่แถนสะดุ้งเฮือก แล้วพูดเสียงสั่นว่า มันอยู่ที่นี่แล้ว มันมากับลม ผีแม่ม่ายอยากได้ผู้ชายของเฮาไปเป็นผัว หลังจากพิธีคืนนั้น เสียงหัวเราะของผู้หญิงดังมาทุกคืนตอนเที่ยงคืน บางคนเห็นหญิงสาวผมยาวในชุดขาว ยืนอยู่ปลายเตียง บางคนฝันเห็นหญิงหน้าซีดมาขอนอนด้วย แล้วตื่นมาก็ตาย คืนหนึ่ง โต้ง หนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปีลูกสายของกำนัน พยายามท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น เขาเอาพวงมาลัยไปแขวนที่ต้นงิ้ว และพูดว่า ถ้าแน่จริง มาเอาข้อยไปโลด คืนนั้น เขานอนอยู่ในเรือนคนเดียว ท่ามกลางเสียงลมแรงทั้งคืน และตอนเช้า โต้งตายอยู่กลางบ้าน ตาเหลือก แขนขาเกร็ง และมีดอกมะลิขาวตกอยู่รอบตัวเขา แม่โต้งร้องไห้แทบขาดใจ
พ่อใหญ่แถนจึงบอกให้ชาวบ้านผูกตุ คือเอาเชือกผูกข้อมือผู้ชายทุกคนในหมู่บ้านด้วยด้ายแดง มีการทำพิธีทุกบ้าน เอาไม้กวาดมาวางกับหัวไว้หน้าบ้าน และตั้งหุ่นฟางชายไว้หลอกผี หมู่บ้านอยู่ในความหวาดผวาอยู่หลายเดือน จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อใหญ่แถนพาชาวบ้านเก้าคน เดินถือคบเพลิงเข้าไปกลางป่าตอนตีสามเพื่อทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ เสียงหัวเราะ เสียงกรีดร้องของผู้หญิง ดังลั่นป่า มีคนเห็นเงาดำลอยอยู่บนยอดไม้ ก่อนที่ต้นงิ้วใหญ่จะล้มลงอย่างไม่มีสาเหตุ ตั้งแต่นั้นมา ก็ไม่มีผู้ชายตายอีกเลย แต่มีข่าวลือว่า หลังพิธีนั้น พ่อใหญ่แถนล้มป่วยอย่างกระทันหัน พูดแต่คำว่า อย่าตามมา ข้าไปเอง ก่อนเสียชีวิตในอีกสามวัน และบางคืน ถ้าเธอไปยืนใกล้ตอต้นงิ้วเก่ากลางป่าบ้านกุดแห่ เธออาจจะได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อเธอเบาๆ มาอยู่ด้วยกันบอ อยู่คนเดียวมันเหงา